ติดตั้ง สวิงอาร์มแล้วก็โช้คนะ วันนี้เราเปลี่ยนสวิงอาร์ม แล้วก็ใส่โช้ค YSS นะครับ ไปดูกันเลยว่า จุดไหนที่ต้องแก้ไขนะครับผมของอาร์มยี่ห้อนี้ แล้วก็ตรงไหนที่เราต้องเจียออกนะครับของรถเวฟ 125i LED นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับผม อำเภอนาเชือกนะครับผมร้านนงเจริญยนต์นะครับนี่เราจะอยู่ใกล้ๆกับจำลองชัยก่อสร้างพิมพ์ Google Map มาก็เจอนะฮะก็ที่นี่เป็นร้านของผมเองนะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเราจะมาจัดทรงเวฟ 125i ตัวใหม่ปี 2021 นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับนี่ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ช่องนายมะตูมมีนี่ครับผม ติ๊กเกอร์นะครับผมมีติ๊กเกอร์2ตัวอันนี้ตัวเก่านะครับนี่ตัวใหม่เนาะ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับผมฝาก นะครับผม ติดตามฝากซื้อฝากสนับสนุนด้วยนะครับผมราคาเดี๋ยวผมบอกใน Facebook นะทุกคนนะสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดู รถกันก่อนเลยนี่อยู่ข้างในร้านเลยนะฮะนี่บักดีมเรา เดี๋ยวพาดูบักดีมก่อน บักดีมเดี๋ยวจะจัดทรงใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะจัดทรงใหม่เอาไว้ขี่เล่นนะครับทุกคน นี่วันนี้พระเอกเราคือตอนนี้นะครับตอนนี้ผมรื้อออกมากองไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยว รถคันนี้นะฮะล่าสุดผมไล่แคมท่อสเตอร์ไปนะครับเดี๋ยวไปดูว่า รถวิ่งได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคนนะ ผมเปลี่ยนแคมท่อสเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพระเอกของเรานะฮะเราจะมาเปลี่ยนนี่นะฮะ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมสติ๊กเกอร์นะฮะ เราจะมาเปลี่ยนนี้สวิงอาร์ม นี่นะครับตัวนี้เลยสวิงอาร์มสีดำ นะครับแล้วก็สลับยางนะครับเปลี่ยนยาง แล้วก็โช้คนะครับผมเป็นของ YSS นะครับ นี่นะครับโช้ค YSS นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังที่เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เบื้องต้นนี้ก็ เปลี่ยนท่อไปนะทุกคนนะก็ ขึ้นงานที่ร้านผมเองเลยนะทุกคน นี่ จัดให้เลยนะครับ เป็นปลายเดิมนะทุกคนแต่เป็นข้อ ปลายเดิมแต่ว่าคอเนี่ยเป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า เปลี่ยนอะไรไปบ้างสเตอร์เท่าไหร่ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ขาวๆอันนี้ผมก็จัดให้นะทุกคนนะ ใส่ให้นะครับ รอๆเลย คันนี้ เนียบๆเลยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวขอติดตั้ง สวิงอาร์มแล้วก็โช้คนะก็ตรงโช้คนี่ถ้าเป็น sub tank อ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าว่า เบ้าตรงเนี้ยมันแคบมากๆไม่รู้จะได้ปาดไหม เดี๋ยวจะลองบังคับเข้าดูก่อนนะผมไม่อยากปาด นะครับผมยังไม่อยากปาดเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม กันเลยนะครับว่าหลังจากที่ใส่มาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนี้นะฮะเราก็ใส่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้ก็มีแปลงกันนิดหน่อยนะครับ สวิงอาร์มมีรูตรงนี้เนาะ นี่ รูตรงนี้ผมต้องคว้านรูนะครับเพราะว่าน็อตเดิมใส่ไม่ได้นะรูมันมาเล็กนะครับ นี่นะครับ แปลงนิดหน่อยนะครับ มีเจียหลบเยอะอยู่นะครับเจียหลบลงมาเยอะมากนะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะทุกคน ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ได้อยู่นะทุกคนเนาะสวยนะ สวยเลยสวยเลย โอเค ก็เดี๋ยว เราจะเปลี่ยนยางนะครับสับยางนะ เอาล้อหน้า นู่นนะครับมาไว้ล้อหลังแล้วก็เอายางใหม่ไปใส่ล้อหน้านะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ โอเคเดี๋ยวผมประกอบต่อกันเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จัดสภาพเวฟ 125i LED ปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูกันนะทุกคน ต้องบอกเลยว่า จัดทรงแล้วหล่อนะ ตัวเนี้ย ยังไม่ได้จัดทรงข้างหน้านะทุกคนแค่ วันเนี้ยเราเปลี่ยนสวิงอาร์ม แล้วก็ใส่โช้ค YSS นะครับไปดูกันเลยว่า จุดไหนที่ต้องแก้ไขนะครับผมของอาร์มยี่ห้อนี้แล้วก็ตรงไหนที่เราต้องเจียออกนะครับของรถเวฟ 125i LED นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะนี่ นะฮะต้องบอกเลยว่าเพื่อความสดและสวยนะครับเราต้องมาถ่ายกันตากแดดเลยทุกคน แล้วก็นี่ไงทุกคนนี่จัด สวยๆให้ชมกันเลยนะครับ สวิงอาร์มนะครับผมเป็นของโมโตอาร์นะครับนี่ดูกันชัดๆเลยนะฮะเนื้อเป็นเนื้อคล้ายแบบ เหมือน อารมณ์แบบ powder coat อะทุกคนกันรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ สวยนะครับสวยมาก ข้อแก้ไข ก็มีจุดเดียวนะฮะของสวิงอาร์มที่บอกทุกคนไปก็คือ น็อตตัวยึดขาตัวนี้ รูมันเล็กไป เราต้องใช้สว่านนะครับคว้านรูเพิ่มขึ้นนะทุกคน แล้วก็ มาพูดในส่วนของโช้ค YSS นะครับนี่ ตรงนี้เราไม่ได้เจาะนะครับเราจะเจาะแค่ ตัว body ข้างในมันนะฮะตัวนี้เราสามารถซื้อเปลี่ยนได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่สวยซื้อทำใหม่ได้นะครับ ก็เจาะนะครับผมเจาะแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ก็จะ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นไงครับ โอเคชัดเนาะนี่ประมาณนี้ ก็ในส่วนฝั่งนี้นะทุกคนมาดูข้างในนะฮะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือต้องเจาะนะครับเจาะแค่ตรงนี้นะครับนิดเดียว นะครับ ส่วน body ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับไม่ต้องเจาะนะครับ ใช้ของเดิมเลยสวยๆนะครับ วางงานเนียนๆเลยทุกคน นี่ครับ พวกหัวนงหัวน็อตผมก็ save เต็มที่นะครับไม่ให้เป็นรอยเนาะทุกคนเนาะ สวยไหมครับผมว่าสวยนะ ลงตัวนะครับผม นู่นมีใบประกันสินค้าอยู่ด้วยข้างในนู่นนะ ไม่ได้ออกให้ลูกค้านะครับ <laughs> นี่ก็สวยๆนะครับ ส่วนตัวยึดสปริง ใช้เป็นตัวนี้นะครับทุกคน ตอนแรกเหมือนจะไม่มีมานะตัวนี้ขันน็อตมา แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่คล้องได้นะทุกคนนะก็เลยใช้ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้สวิงอาร์มตัวนี้ทำมาเผื่อ125ที่เป็นแบบไม่มีขายึดอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเขาทำมาเผื่อด้วย ไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ไม่เป็นไรนะทุกคน นี่ดูรอยเชื่อมข้างใน ไอ้รอยผมเจาะนะ ก็ค่อนข้างจะเนียนนะครับงานนี้ก็ถือว่าเต็มที่ครับเพราะว่าเครื่องมือคือลืมเอามาแต่ก็ใช้เครื่องมืออื่นทดแทนก็งานออกมาสวย ออกมาสวย ก็ถ้าใครสนใจจะให้นายมะตูมนะครับช่วย ใส่อะไรหรือจัดของแต่งให้ก็เรียนเชิญนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ ก็มาคุยกันที่ร้านได้เลยนะทุกคนนะเราก็ทำให้ได้นะฮะถึงจะรถใหม่รถเก่าก็ทำให้ได้นะทุกคนนะนี่ นะครับ คันนี้นะครับผมทุกคนก็ทำ แคมท่อสเตอร์นะครับผม ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับ แคมท่อสเตอร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแคมท่อสเตอร์ของตัวเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดู ช่วยคอมเมนต์หรือกดใจก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาจับ นะครับผมความเร็วให้ดูนะครับว่าหลังจากทำแคมท่อสเตอร์ไปเนี่ย วิ่งได้เท่าไหร่นะครับเดิมๆได้ประมาณสัก110นะทุกคนนะน้ำหนัก 55.5 นะประมาณนี้ 55.4 วิ่งได้ประมาณ110 115ไม่เกินนี้นะทุกคนนะหน้าไมล์นะครับผม ถ้าเปลี่ยนแคมท่อสเตอร์แล้วจะเป็นยังไงเนาะ นะครับและนี่แล้วก็ลงยางให้ด้วยนะครับข้างหน้าลายไฟเป็น225 17นะทุกคน เปลี่ยนยางด้วยนะข้างหลังเป็น250นะครับ70 90 17นะครับ ก็จะจัดทรงประมาณนี้เลยนะผมว่าสวยนะลงตัวนะครับ ลงตัวมากๆนี่ ตอนที่เราจะใส่โช้คอ่ะแนะนำให้ทุกคนนะครับช่วยแนะนำเลย ถอดเบาะนะครับ ถอด U-box ออก ถอด U-box ออกนะทุกคนนะมันจะทำง่ายมากนะทุกคนถอด U-box น็อต4ตัวเบอร์8นะทุกคนนะ ถอด U-box ออกปุ๊บเราจะขันหัวน็อตที่อยู่ตรงเนี้ยขันฝั่งด้านในนะทุกคนนะถอดโช้คของ125นะ ถอดด้านในถอดแค่ U-box ออกนะทุกคนอย่างอื่นไม่ต้องไปยุ่งเลยถอด U-box ออก ทำง่ายทำง่าย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย ทรงก็นี่ก็สวยนะผมว่าสวย ดูไฟท้ายเขาดิ ไม่รู้มีคนเคยดูไฟท้ายหรือเปล่า นี่ เห็นไฟท้ายเขาไหม สวยนะ ดูข้างหน้าเขา หน้าดุมากเลย ดุมากๆเลยนะตอนนี้ก็ถ่ายคลิปตากแดดเลยทุกคนโหแบบ เปรี้ยงเลยอ่ะ <laughs> เปรี้ยงเลยอ่ะ ก็เพื่อ ภาพที่สวยงามนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่องนายมะตูมด้วยนะฮะวันนี้เราก็มา ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่าปัญหาคือจุดไหนจุดไหนเนาะในการเปลี่ยนสวิงอาร์มและโช้คนะครับที่เป็น sub tank แบบนี้นะทุกคนนะ ว่าแบบไหนมันดีแบบไหนไม่ดีนะทุกคนนะแต่ ส่วน รวมๆแล้วทำไม่ยากนะทำง่ายมากแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าคือเราต้องมาวิเคราะห์ว่าตรงไหน ที่ควรจะเจาะตรงไหนที่ไม่ควรเจาะนะทุกคนนะเพื่อความสวยงามของโช้คนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับนี่สวยๆเลยทุกคน สี powder coat ก็ทนดีนะ ทนและพวกรอยขีดข่วนก้อนหินอะไรกระเด็นใส่เนาะทุกคนนะ โอเคประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกัน